เห็ดปวกโอ
มาพี่น้องหมู่ที่สองหมู่ที่สอง
้
หมู่ที่สองเลย
มึง นี่มึงแน่มึงแน่
หมู่ที่สอง
ฮาติโตพี่น้องโอ้
ถ่ายซะก่อนเอาเอา
ลามเลย ผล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  โอ้ลามหอดผล
โอ้
โอ้หลายหลาย
โอ้
โอ้หอดโอ้อ๋อสองโอ้โห
โอ้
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 เออโอ้โห
สบายดีทุกคน วันนี้ข้าพเจ้าจะมา เก็บเห็ดเนาะพี่น้อง มาเยืองเห็ดมานี่ อ่ะก่อนชมคลิปฝากไลค์ฝากแชร์เด้อ ไปผู้ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ย ผมจะเก็บเห็ด
ตอนนี้เราสิมาเก็บเห็ด นะ
โอเค
เอาเห็ดกัน
โอเคโอเค
นี่นี่
เฮ้ยฮักเนี่ย
ระวังเหยียบเห็ดนะนะ
อืม
<laughs>
อืม
กำลังออกพี่น้อง
โอ้ยถ่ายจะถ่ายไว้ โอ้ย
กระผลกระผลข้าวอยู่เนาะ
ไป
อ่ะคอยเก็บคอยเก็บคอยเก็บ
เอ๊ะเอ๊ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามไปเด้อ กดซับสไครต์ กดไลค์กดแชร์เนาะ เห็ดดอกงามๆให้นี่เอาให้เบิดแน่
นี่เห็ดปวกจิกเด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดปวก
ปวกจิก
ค่อยๆ
ปวกจิกมันสิบ่ใหญ่ปานใดก็ก็
พนมือ เอากระตามมาเพียงกระตามมา
เอาเปล่า
เอาไปใกล้เลยกระตาม
ฮะ โอ้ย ติดก็ก็
เอามาก่อน นี่นะ กำลังออกกำลังออก นี่แหละ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
งามเห็ดงามงาม
งาม
มาเด้อทุกคนเด้อ
เก็บเห็ดนำกัน
เห็ดเด้อเห็ดปวกจิก
โอ้ยซับดีดิ
โอ้ย
จะซับ ซับเป็นอยู่วะนี่
ฮะ
ค่อยๆเออปลอปลออยู่นะ
เห็ดอะไร อืม เออโอ้ย เฮ้ย
เอามาเก็บมา เอาเป็นอยู่บ่วะ <laughs>
มัน มันติดได้ในกอไผ่เนาะ
โอ้ยเสียม เอามามา อ่ะมามาเต็งพุดเอามา จะจับ
ตั้งใจไหม
ไปเอาเสียมอยู่นอกนะ ไปออกไปเอาไป
บ่ได้แล้วบ่ได้เอามานะ
จะเอาเสียมมันนะบ่ไร หาเราถือแต่ปืน
โอ้ย ทหารแบกปูไปโบกตึก
<laughs> โอเค
อืมอืม
กลางเว้นจ้างกับบ่เห็น
อืม
แม่นดี
กลางคืนมันบ่ยากจ้า
อืม
เหยียบเด้อในหั่นน่ะ
อืมไปไป
นอกจากบ่เห็นมันสิเบียด
ไปเอาเสียมไปไป
ไอ้เสียงก็เสียบน้อยฮะ
อืม ไปไปตัวหาออกไป
มันมีความสั้นมันเสีย
ไหลได้ป่ะนี่
โอ้
มันบ่ตา
ไหลคุย
เราก็คงดอกไว้อย่างนี้
นะ
เสียบมันต้นนั้นแล้วเหรอ
บ่ออกบ่
มันมีเหียยังจะไปถิ่ม
อืม
ไปขนาด
มันก็ถึงเสีย
แบกไว้ให้ยันหนามันเหียหมูมีเหีย
กูกูโอ้หมวกนี่เนาะ
เอาไปไหว้รอบผ่าตรงนั้น
ทางดาบกู
ค่ะมา
อืมเห็นแล้วทางดักนี่นี่ได้นี่จังหวะถมไหวแต่เวทนี่
ไปไว้
มันออกแนวเลยถ่ายทอดไปบอกบอก
<laughs>
เทียมตัวสั่นฮะ
เห็นว่าเทียบในหันนะคำเฮาเกินไปนี่ก็เจ้ามาแย่งอะไรเนาะเขาก็จะเอาเวทนี่กับบักลาย
ยังไม่เอา
เอ้ยยังไง
ยิงปืนยิงปืน
มันซื้อ
เอาขางนั้นแล้วเด้อโอ้
ไหน
ขางกูก่อนรอด
น้ำนี่บ่บ่ถือกับหมวกเลยเว้ยอ๋อคือลายเหยียบบ่นะ
อืม
ลายดี
เปิดเบิ่งกันเลยเขี่ยเบิ่งเลย
อันนั้นเป็นคนงามไหม
อ้าทำชิ้นมันว่าได้
อืม
โอ้ยมันให้โตเป็นเอาคนงามแล้ว
เพราะว่า
มันสิทันมนุษย์สตี
เจ้ามาเอาก่อนเฮาแล้วนี่เอาเรามาลำเทือสองวันนี้ฝรั่งมาหาเห็ด <laughs> ເກັບເຫັດ ເກັບເຫັດ ດອກງາມໆ ດອກງາມໆ ลบลบเลย ລູກຂາດ ລູກຂາດ.